เปิดโฉมหน้าประธานงานหมั้น มายด์พาย ระดับตำนานวงการบันเทิง บรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักและความยินดีสำหรับพิธีหมั้นของนักแสดงสาว มายด์ ลภัสลัล กับแฟนหนุ่ม พาย สุนิษฐ์ ภิรมย์ภักดี ที่จัดขึ้นอย่างเรียบหรูและอบอุ่นท่ามกลางแขกผู้ใหญ่และคนสนิทในวงการบันเทิงมากมาย โดยภายในงานนั้นได้รับเกียรติจากผู้จัดคนดังพี่หน่อง อรุโณชา และพี่ไก่วรายุฑมาร่วมเป็นประธานฝ่ายเจ้าสาว เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ทั้งอบอุ่นและก็น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ บรรยากาศภายในงานนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะและคำอวยพรจากเพื่อนพ้องคนบันเทิงที่มาร่วมแสดงความยินดีให้กับคู่รักคนดัง พร้อมส่งต่อพลังบวกให้กับทั้งคู่เริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยความสุข สมกับเป็นงานหมั้นที่ทั้งหรูทั้งอบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักจากทุกคนในงาน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ